Norton Commando เก้าร้อยหกสิบเอ็ด รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า คือมอเตอร์ไซค์ที่แตกต่างจากรถจักรยานยนต์สมัยใหม่ ทั่วไปอย่างแท้จริงในยุคที่เทคโนโลยีและดีไซน์อนาคตเข้ามามีบทบาทนอร์ตันเลือกที่จะรักษาจิตวิญญาณของความคลาสสิกเอาไว้และเมื่อมองที่ดีไซน์ภายนอกสิ่งแรกที่ดึงดูดสายตาคือเสน่ห์สไตล์เรโทรที่เต็มไปด้วยเอกลักษณ์นอร์ตันยังคงไว้ซึ่งเส้นสายดั้งเดิมของตระกูลคอมมานโดโดยผสมผสานเข้ากับงานประกอบที่ประณีตทันสมัยโคมไฟหน้าทรงกลมถังน้ำมันเชื้อเพลิงที่สลักโลโก้นอร์ตันอย่างสง่างามและท้ายรถที่ออกแบบเรียบง่ายทุกอย่างสะท้อนความวินเทจ พอจะได้อย่างลงตัวรายละเอียดโครเมียมงานพ่นสีที่ทำด้วยมือและการขัดแต่งโลหะอย่างพิถีพิถัน ทำให้รถคันนี้ดูหรูหราและพิเศษกว่ารถที่ผลิตจำนวนมาก มันคือรถที่เต็มไปด้วยเอกลักษณ์และความใส่ใจในทุกรายละเอียด ในแง่คุณภาพงานประกอบนอร์ตันใช้วัสดุชั้นยอดเฟรมท่อเหล็กทรงดั้งเดิมที่แข็งแรงทนทาน ให้ทั้งความแข็งแกร่งและมั่นใจในการขับขี่สวิงอาร์มอลูมิเนียม และระบบกันสะเทือนระดับพรีเมียมจากโอลินส์ไม่เพียงเสริมภาพลักษณ์ภายนอกแต่ยังออกแบบมาเพื่อประสิทธิภาพการขับขี่จริงล้อซี่ลวดที่หุ้มด้วยยางสมัยใหม่ผสานสไตล์คลาสสิกกับการยึดเกาะที่ยอดเยี่ยมขณะที่เบรกเบรมโบแสดงให้เห็นถึงความใส่ใจด้านความปลอดภัยและพลังการหยุดรถทุกชิ้นส่วน ตั้งแต่น็อตยันแผ่นโลหะถูกออกแบบอย่างตั้งใจทำให้ Norton Commando เก้าร้อยหกสิบเอ็ด ไม่ใช่แค่ยานพาหนะ แต่คือศิลปะที่ขับเคลื่อนได้ ในด้านสมรรถนะ Commando เก้าร้อยหกสิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงส่งมอบประสบการณ์การขี่ที่ดิบ และเร้าใจหัวใจหลักคือเครื่องยนต์สองสูบเรียงขนาด เก้าร้อยหกสิบเอ็ด ซีซี ระบายความร้อนด้วยอากาศ ให้กำลังประมาณ แปดสิบ แรงม้า พร้อมแรงบิดที่ตอบสนองได้ทันใจแม้จะไม่ได้เน้นตัวเลขแรงม้าสูงเหมือนรถสมัยใหม่ แต่เครื่องยนต์บล็อกนี้เน้นคาแรคเตอร์การขี่ที่มีเสน่ห์และน่าจดจำพลังถูกส่งมาอย่างนุ่มนวลแต่หนักแน่น ทำให้การขี่ทั้งในเมืองเส้นทางชนบทหรือแม้แต่บนทางไกลเต็มไปด้วยความสนุกเสียงเครื่องยนต์ก็เป็นเอกลักษณ์ดังกระหึ่มแบบดิบๆและเต็มไปด้วยอารมณ์ทำให้น่า นึกถึงยุครุ่งเรืองของมอเตอร์ไซค์คลาสสิก การควบคุมถือเป็นจุดเด่นที่สำคัญชุดช่วงล่างโอลิน ช่วยสร้างสมดุลระหว่างความนุ่มนวลกับความสปอร์ตโช้คหน้าและโช้คหลังคู่สามารถปรับได้เต็มรูปแบบเพื่อให้เหมาะกับสไตล์การขี่ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่สบายๆหรือการตั้งค่าที่แข็งขึ้นเพื่อความเร้าใจรวมกับระบบเบรกเบรมโบทั้งหน้าและหลังที่ให้การหยุดรถที่มั่นใจและแม่นยำ Norton Commando เก้าร้อยหกสิบเอ็ด ให้ความรู้สึกมั่นคงแต่ก็พลิ้วไหวคล่องตัวบนถนนคดเคี้ยวถึงแม้มันจะไม่ใช่ซูเปอร์ไบค์ที่ไล่ตัวเลขความเร็วสูงสุดแต่นี่คือรถที่สร้างมาเพื่อความสุขในการขี่ความเร้าใจและการ เชื่อมโยงระหว่างผู้ขี่กับเครื่องจักรอย่างแท้จริง ในส่วนของคอกพิทนอร์ตันเลือกความเรียบง่ายแต่ใช้งานได้จริงมาตรวัดแบบเข็มคู่พร้อมจอดิจิทัลเล็กๆ รวมความเรโทรกับความทันสมัยเข้าด้วยกันแสดงค่าพื้นฐานอย่างความเร็วรอบเครื่องน้ำมันและทริปข้อมูลต่างๆ โดยไม่รบกวนด้วยหน้าจอ ที เอฟ ที ขนาดใหญ่ หรือระบบอิเล็กทรอนิกส์มากมาย ท่านั่งถูกออกแบบ ให้สบายเบาะนั่งนุ่ม และรองรับการเดินทางไกลแฮนด์บาร์วางในตำแหน่งที่ไม่ก้มหรือเอนเกินไป ส่วนพักเท้าวางในองศาที่เป็นธรรมชาติทำให้ขี่ได้นาน โดยไม่เมื่อยง่ายรายละเอียด อย่างตะเข็บเบาะที่เย็บประณีตกระจกโครเมียมและสวิตช์ที่ให้สัมผัสแน่นหนาเพิ่มความรู้สึกหรูหรา และพรีเมียมให้กับตัวรถ ในด้านราคา Norton Commando เก้าร้อยหกสิบเอ็ด รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า อยู่ในกลุ่มไฮเอนด์ราคาจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสน แปดแสน บาทขึ้นไปขึ้นอยู่กับรุ่นและการตกแต่งเพิ่มเติม ซึ่งถือว่าสูงเมื่อเทียบกับรถตลาดทั่วไป แต่ต้องเข้าใจว่านี่คือแบรนด์ระดับบูติกที่ผลิตรถแบบแฮนด์เมดด้วยความประณีตทุกขั้นตอนผู้ซื้อไม่ได้จ่ายแค่เพื่อสมรรถนะแต่กำลังลงทุนในมรดกทางประวัติศาสตร์งานฝีมือความหายาก และประสบการณ์ทางอารมณ์ที่รถทั่วไป ไม่สามารถให้ได้นอร์ตันไม่ได้ขายเพียงรถจักรยานยนต์แต่ขายความภาคภูมิใจและความเป็นเอกลักษณ์ สรุปแล้ว Norton Commando เก้าร้อยหกสิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบห้า คือการผสมผสานระหว่างอดีต และปัจจุบันมันรักษาจิตวิญญาณของ Commando ดั้งเดิม พร้อมเสริม ด้วยวิศวกรรม และระบบความปลอดภัยสมัยใหม่ดีไซน์ภายนอกเหนือกาลเวลาสมรรถนะดิบแต่เร้าใจประสบการณ์ผู้ขี่ที่บริสุทธิ์ และราคาที่สะท้อนความพิเศษสำหรับใครที่มองว่ามอเตอร์ไซค์คือสัญลักษณ์แห่งสไตล์และความหลงใหล Norton Commando เก้าร้อยหกสิบเอ็ด คือความฝันที่ขี่ได้จริง และเป็นตำนานที่ยังมีชีวิตอยู่บนท้องถนน